วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาร่วมงานวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ
คิดถึงเพื่อนๆตอนไปนั่งโมใต้ต้นข้ามนะ
สมัยเรียนคิดถึงตอนขโมยเงาะหน้ารถครู
คิดถึงใต้ต้นมะขามตอนเรียนนะคะ ไปแอบดูนักกีฬาวิ่งอยู่ค่ะ
มีความประทับใจเพื่อนๆนะครับในการร่วมทำกิจกรรม ในห้องนะครับ
คิดถึงเรือนจำค่ะ ชอบขับรถเวียนรุ่นน้อง
ถ้าคิดถึงห้องเราก็คิดถึงตอนที่เราชอบไปนั่งใต้ต้นมะขาม แล้วก็โดดเรียนไปพร้อมๆกัน
เพื่อนน้องมุกทั้งหมดก็ที่คิดถึงมากที่สุดก็คือคิดถึงตอนทำกิจกรรม ทำกระทงรวมกัน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน
ครูคมมีรอยยิ้มที่อบอุ่นค่ะ
ครูคมน่ารักเสมอ
ต้องบอกไหมท้ายบอกว่าท้ายคิดถึงครูคมหรือว่าเราพูดเลยว่าคิดถึงหมา
พูดเลยครูมีความสดใสอยู่ตลอด
นึกถึงรอยยิ้มกว้างๆของอาจารย์และนึกถึงน้องโอ๊คค่ะ
ถ้าคิดถึงอาจารย์นะคะก็คงจะคิดถึงหมาพันธุ์บางแก้วที่อาจารย์เลี้ยงไว้อะค่ะ คอเดียวกันรักหมาค่ะ
ครูคม ถ้านึกถึงครูคม คงนึกถึงฟันหน้าที่เห็นมาแต่ไกล
อะไรก็ได้อะไรก็ได้นั่นคือคำพูดของอาจารย์ได้หมดได้เพ
คิดถึงหน้าตาและอารมณ์ของครูมากที่สุด เป็นหน้าตาที่รู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลาสดใสอยู่เสมอ ทำให้ ลูกศิษย์รู้สึก สดชื่นไปด้วย
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น ดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลก น่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต